แล้วผมก็ไปเจอ เจอทางแยก เห็นทางแยกอาจารย์
อืม
ปรากฏว่าผมอะ ตอนที่ผมเห็นทางแยกอะแล้วผมบอกกับตัวเองว่า ทำไมเราไม่รู้
ปกติไม่รู้
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าตอนที่ตาเข้าไปเห็นทางแยกอะอาจารย์ มันยังมันยังไม่ได้ลงใจไงครับ ผมเห็นว่าทำไมเราไม่รู้ พอคิดแบบนี้ปุ๊บมันรู้ทันทีเลยอาจารย์ แต่แต่นั้นขณะนั้นนะอาจารย์
อืม
ผมรู้สึกตัวตลอดนะอาจารย์ รู้สึกตัวตลอด มันไม่ได้อยู่ในถ้ำอาจารย์
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่า
เออ
ทำไมเราไม่รู้ คือ
อ๋อ
พอเห็นทางแยกปุ๊บเนี่ยทำไมผมไม่รู้ว่า ไอ้ตาที่ผมเห็นตรงนั้นน่ะ มันคือทางแยกทำไมผมไม่รู้
อ๋อ อืม
แต่พอผม คิดแบบนี้ปุ๊บมันรู้ทันทีเลย
อืม
แต่หูผมน่ะ ก็ยังได้ยินเสียงโยมอ่ะที่เขาตัดหญ้าอยู่แถวนั้นแบบนี้เลยนะอาจารย์แบบนี้เลยแบบนี้เลย
อ๋อ
แล้วผมก็เห็นนก ผมรู้ด้วยว่านกบิน
อืม
ปกติทุกอย่างอาจารย์เพียงแต่ว่าตอนที่ผมเข้าไปเห็นทางแยกเนี่ย แล้วผมมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะทำไมเราไม่รู้ แต่พอคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
มันมีหลายแยกอยู่นะ
เป็น เป็นเป็นแยกที่เลยเลยบ้านโยมสองคนที่เขาเขาเขาใส่อาหารมาเนี่ยอาจารย์
เออ
ทางไปนะครับ ทางไปนะครับ
เออสามแยก
อ่าสามแยกตรงนั้นแหละครับ
ทางก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่อาจารย์
แต่ทำไมไม่รู้ทีแรก
ใช่อาจารย์พอ
มันน่าจะรู้เพราะว่าเดินอยู่ประจำอยู่
ใช่ครับอาจารย์มัน คือมันเห็นทางตาเนี่ยอาจารย์แต่มันไม่ลงทางใจไงครับอาจารย์ พอมันไม่ลงทางใจปุ๊บเนี่ยพอผมไปรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็ลงทางใจเลยอาจารย์
เออ ใช่
แต่มันต่างจากดีเลย์นะอาจารย์ดีเลย์คือไม่รู้เลยอาจารย์
เออ
คือเห็นเราไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อะไรเลยไม่รู้สภาวะภายนอกหูได้ยินก็เบามากต่าง
อื ม อืม
ต่างจากการดีเลย์อาจารย์
ใช่แปลก
อ่ะ
แต่จริง
ครับแต่อันเนี้ย
<laughs>
ทุกอย่างได้ยินหมดแบบนี้เลยอาจารย์แต่
อ่า
ผมก็ยังมานั่งคิดเหมือนอาจารย์ว่าแยกนั้นน่ะก็ค่อนข้างใหญ่นะ
นั่นแต่แต่ทำไมไม่เห็น
เห็นครับอาจารย์แต่ไม่รู้
เห็นแต่ไม่รู้ว่าอะไร
ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นแยกอาจารย์เห็น
แล้วมีพวกรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรผ่านไปผ่านมามีแบบนี้บ้างไหม
อ่าตอนที่เห็นไม่มีเลยครับอาจารย์ไม่มีรถผ่าน
หรือถ้ามีเดี๋ยวก็จะได้ถูกชนใช่ไหม
<laughs> คือผมยังอยู่ในทางตรงอยู่ไงครับอาจารย์ทางตรงแล้วก็มองไปเนี่ยว่ามันห่างจากแยกน่าจะประมาณสักสามสามสิบเมตรได้อาจารย์
<laughs> อ่า เออ
ฮะ ผมก็เลยมารู้ว่าอ๋อที่มันไม่รู้เนี่ยอาจารย์เพราะว่าอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะครับหนึ่งจากการที่ผมเดินทุกวันแล้วก็สอง มันความเคยชินอาจารย์แล้วมันไม่ลงใจ
อ่า
พอมันไม่ลงใจเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่รู้แต่พอผมมารู้อาการของสิ่งที่อาจารย์สอนผมมาให้
เดี๋ยว
ครับ
ที่ว่า ไม่ลงใจแต่ เห็นแต่ไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวเรามาเทียบเคียงกับ
ครับครับ
เอ่อเนี่ย ลองลองยืนขึ้นมาฮะแล้วลองเทียบเคียง เห็นไหม
เห็นครับอาจารย์เห็น
อย่างเนี้ย แล้วแล้วมีรู้หรือไม่รู้
โอ้รู้ทันทีเลยอาจารย์
เออทำไมมันต่างกับเมื่อกี้ที่เห็นแล้วมันไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์มันต่างจากเมื่อกี้ที่เห็นแล้วไม่รู้
เออ เนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ
ครับ
เนี่ยพอเห็นปั๊บก็รู้
รู้เลยว่าเป็นนกเกาะอยู่เป็นหลังคาโบสถ์ใหม่
เออ เออใช่นั่นสิแต่ทำไมรู้ได้แต่เมื่อกี้ทำไมเหมือนมันไม่รู้
รู้ทันทีเลยอาจารย์ เหมือนมันไม่รู้ใช่อาจารย์
อืมอาการน่าเป็นห่วงว่ะ
<laughs>
<laughs> น่าจะรู้เลยพอเห็นปั๊บก็จะรู้เลยอย่างนี้ แต่ทำไมเห็นแล้วยังไม่รู้ แสดงว่าทางตาก็ยังปกติดีอยู่นะ
ปกติอาจารย์ผมเห็นปกติเลยอาจารย์
แต่ที่เห็นแล้วไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนั่นสิ
ครับ
นั่นไม่ปกตินะ
อ๋อ
มันน่าจะมีอะไรที่มัน มันมันยัง ยังอยู่ในถ้ำอยู่นั่นนะ
ครับ
แต่ยังมันเลยไม่ชัดเจน
เอออาจารย์แต่ว่าผมเห็นชัดเจนนะอาจารย์แต่ไม่รู้
ชัดเจนแต่ไม่รู้
แต่แต่ไม่รู้อาจารย์หูเนี่ยก็ได้ยินเสียงนะอาจารย์แล้วรู้ด้วยว่าเป็นเสียงเขาตัดหญ้ารู้ทางตา
เออ อืม
แต่ไม่รู้อาจารย์แต่เห็นชัดแต่ไม่รู้
เออ เนี่ยเสียงนกร้องได้ยินนะฮะ
ครับ ได้ยินครับอาจารย์รู้
เออแล้วชัดเจนไหม
ชัดครับ
เออลองเทียบเคียงทางตาทางหู แล้วเมื่อกี้ทางตาเห็นมันก็ชัดเจนนี่นะ
ทันทีเลยอาจารย์
เออ แล้วมันต่างอะไรกับที่เห็นแล้วมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรนั่นน่ะ
ผม <laughs> ผมจะตอบยังไงดีอ่ะอาจารย์
นั่นที่ต้องไปเรียนรู้นะทำไมมันถึงไม่ชัดเจน
ครับ
และตรงนี้ทำไมมันถึงชัดเจน นะ
อืม
เอาเสร็จแล้วไป โอ้ แล้วเวลาทำอย่างเงี้ยออกมารู้ชัดเจนไหม
รู้ครับอาจารย์
เอ่อเทียบเคียงกับอารมณ์อื่นทวารอื่น นะ และเห็นจิตคิดจะไปยัง
เห็นตั้งแต่อาจารย์บอกว่า
<laughs>
เรียบร้อยแล้วไปได้อาจารย์แต่อาจารย์ตอนนั้นแหละครับ
เออเนี่ยทำไมถึงรู้ทำไมอย่างเงี้ยรู้แต่ทำไมทางตารู้แต่มันไม่ชัดเจนนะนะ
ครับเกิดขึ้นทันทีเลยอาจารย์ที่อาจารย์พูด
เออนั่นน่ะสิทำไมเป็นงั้นน่ะเนี่ยเนี่ยก็ยังปกติอยู่นะเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ไปตอนไปบิณฑบาตทำไมไม่ปกติ
หรือหรือว่ามัน
<laughs>
มันมีอารมณ์หลากหลายมากอะอาจารย์
ก็รู้แล้วอันนี้ก็อารมณ์หลากหลายเนี่ยเนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็นใช่ไหมฮะ เออทำไมรู้ว่าลืมจีวรล่ะ
ก็มันขาดขาดอะไรบางอย่าง
<laughs> เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่นะ
ครับ
เนี่ยแล้วเสียงนกก็ร้อง
ครับ
เสียงลมพัดมารู้สึกไหม
รู้สึกครับ
ชัดเจนหรือเปล่า
ชัดเจนครับอาจารย์มันมันเย็นครับ
เออ นั่นสิ แต่ทำไมไปบิณฑบาตแล้วไม่ชัดเจน
ครับ
ต้องไปเรียนรู้เองนะ
ครับแต่ทุกวันรู้นะอาจารย์
เออ รู้แต่มันไม่ชัดเจนไง
ครับ แต่วันนี้เห็นเห็นชัดเห็นชัดแต่ไม่รู้อาจารย์ผมอะ
อืม
ทุกทีอะอาการแบบนี้อาจารย์ถ้าผมเห็นชัดเนี่ยผมจะรู้ไงอาจารย์แต่วันนี้ผมเดินเอ๊ะ
เออ
ทำไมเราเห็นชัดแต่ทำไมเราไม่รู้
นั่นสิ
ฮะ
อาการน่าเป็นห่วง
แต่พอกำหนดตรงนี้ได้ปุ๊บอะอาจารย์มันก็รู้ขึ้นมาทันทีเลย
เออ ได้ยินเสียงรถตัดหญ้าไหม
ได้ยินครับอาจารย์
ชัดเจนหรือเปล่า
ชัดครับ
เออ
แล้วก็ผมได้ยินตลอดเลยอาจารย์เสียงนั้นไม่เคยหายไปเลย
เออ แล้วทางทางตาเนี่ย
ครับ
ทางตาที่ไปเห็น เรือนปฏิบัติอย่างเงี้ย
รู้ครับอาจารย์
มันเห็นแบบ
เห็น
มันเห็นแบบไม่รู้ไม่ชัดเจนอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับอาจารย์เห็นปุ๊บลงบัญญัติทันทีเลยอาจารย์
เออ
ลงทันทีเลยว่านี่เป็นเรือนปฏิบัติของโยมครับ
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดลงบัญญัติเราแค่รู้ทางตาแต่เทียบเคียงทางตาว่ามันชัดเจนหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อรู้ครับอาจารย์ อ๋อชัดเจนครับอาจารย์แล้วรู้ด้วยครับ
เออแล้วทำไมไปบิณฑบาตไม่ชัดเจนน่าน่าเป็นห่วง
ผมก็เข้าใจ อาจารย์ระยะทางที่ผม ผมเห็นแล้วผมไม่รู้เนี่ยน่าจะผมน่าจะเดินประมาณเนี้ยแล้วทางแยกก็อยู่ตรงกุฏท่านนัดเนี่ย
ก็มันเดินทุกวัน
ครับอาจารย์
จะบอกว่ามันไม่รู้มันก็ไม่ได้แต่ทำไมรู้แล้วมันไม่ชัดเจนตรงนั้นดิ เออ
อืมใช่ผมผมก็ยังแปลก
เพราะฉะนั้นต้องต้องต้องไปเรียนรู้เองว่าทำไมมันไม่ชัดเจน
ต้องไปหาสาเหตุเอาเองใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปหาสาเหตุหรอกไปเรียนรู้ว่าเวลามันไม่ชัดเจนมันไปรวมที่ไหนหรือเปล่ามันก็มีรวมอยู่ที่ใจนั่นแหละ
ครับ
เห็นไหมฮะ พอไปรวมแล้วมันถึงทำให้เห็นไม่ชัดเจน
ครับ เอ๊ะถ้ามันมันรวม เสียงผมอะจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะอาจารย์แต่วันนี้ได้ยินชัดมากเลย
อ่านั่นที่มันต้องเรียนรู้ว่าทำไมมันถึงชัดทำไมมันถึงไม่ชัด
ใช่อาจารย์อาจารย์พูดถูกเลย
ต้องไปเรียนรู้เอง
ทำไมถึงชัดและทำไมถึงไม่ชัดใช่
นั่นสิ ประสาทหูก็ยังดีอยู่นะแต่ว่ามันที่ไม่ชัดเพราะอะไรลองไปเรียนรู้ดู
ครับ ตั้งแต่ผมมาฝึกปฏิบัติกับอาจารย์เนี่ยเมื่อก่อนผมคิดว่าผมเป็นคนหูไม่ดีนะอาจารย์
ไม่หู
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยอาจารย์
ประสาทหูดีแต่ว่ามันไปรวมแล้วที่ใจอะไร
ครับ มันไปรวมจนประสาทหูผมเสียไปหมดเลยอะ
เออไปทำถ้าเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป
ตอนนี้หูผมดีขึ้นเยอะเยอะมากอาจารย์ผมได้ยินเสียงหลากหลายขึ้นมาก
เออ เออมันต้องเป็นอย่างนั้นสิ
ครับ
เออนั่นเห็นอะไรมันน่ะ
เห็นครับอาจารย์
แล้วมันชัดไหม
ชัดครับ
เออแล้วทำไมไปบิณฑบาตมันเห็นไม่ชัดอ่ะเนี่ยทางตาเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าประสาทตาก็ยังดี
ดีครับอาจารย์
เออแต่ว่ามันอาจจะไปเข้าถ้ำแล้วเลยดิ
อืม
มันเลยไม่ชัด
ครับ
นะ
มันหรือเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ที่ผมอาจจะไปสนใจไอ้เสียงเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ตอนที่เดินน่ะอาจารย์
แล้วอ่าแล้วตอนที่ไม่เห็นไม่ได้ยินอ่ะ
ครับ
ทางตาอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ครับครับ
เนี่ยหลังเทียบเคียงทางตาอย่างเดียว
อ๋อเอาอย่างเดียวใช่ไหมครับโอ้ชัดชัดหมด
เออ
ทุกการเห็นนะอาจารย์
นั่นน่ะสิ เออ
เพราะตอนนี้เสียงเครื่องตัดหญ้าผมไม่ได้ยินแล้ว
เออก็ไม่ได้ยินเนี่ย
ครับแต่ว่าทางซ้าย
แต่ได้ยินเสียงนกไหม
ได้ยินครับอาจารย์ได้ยินเสียงนก
เออเนี่ยเนี่ยมันมันขึ้นอยู่ที่ทางประสาทยังดีอยู่ยังรับรู้ได้ นะ แต่มันมีบางครั้งที่มันไม่ชัดนั่นน่ะสิ
ครับ
มันอาจจะไปรวมไปเข้าถ้ำอะไรอยู่นั้น เห็นไหมฮะ เออ ก็เรียนรู้ตรงนี้นะ
ครับอาจารย์
เรียนรู้เอาเอง
ครับ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวรู้ยังไงก็เรามาเล่าให้ฟังกันแล้วกัน
ได้ครับอาจารย์ครับ
<laughs>
ผมผมต้องหาทางแก้อาจารย์
ต้องเรียนรู้เอง
ผมต้องหาทางออกอาจารย์ออกจากถ้ำ
นะฮะ เออ นั่นแหละ